ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับหลายท่านถามกันเข้ามานะครับ เรื่องนกเชลยนะครับ คัดเสียงนะครับ อันนี้คือนกคัดนะครับ มีทั้งเสียง เล็กเสียงกลางเสียงใหญ่รวมกันอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงไหนเป็นเสียงไหนเพราะว่า ต่อก็คัดไว้ อันนี้คือถอน ปีกดู หางดูใช้ได้นะครับดำดี ถ้าแยกนี่ก็ขันเลยนะครับ เพราะว่านกอายุกรงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้แบ่งทีมงานมาอีกทีหนึ่งครับขนก็ไม่สวยนะครับ มันอยู่กรงเล็กก็มัน อาหารมันไม่พอมันตีจิกกันครับ พอทีนี้มาอยู่กับผมกรงใหญ่หน่อย อาหารอิ่มมันก็ไม่ค่อยตีกัน มีประมาณ สามสิบ ตัวครับผมที่คัดๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ โทรมาทักมานะครับ ทักไลน์มา อ่า ใครต้องการนกไปชำนะครับ นก เพชรบูรณ์แท้นะครับผม เนี่ยครับผม ขนไม่สวยนะครับ แต่ไล่คูกันลุ่มลุ่มลุ่มเลยนะครับผม นะครับมีประมาณ สามสิบ ตัวได้นะครับ เอาไปลุ้นเอาเองนะครับ มี จะเป็นหลิวเป็นหนึ่งกุกสองกุกนะครับ อันนี้คือนกเขารวม คัดเสียงรวมไว้นะครับ เราจำไม่ได้นะครับ ที่แรกก็จำได้อยู่พอมันหลายตัว เข้าก็ลืมนะครับผม <laughs> นี่ครับ ตัวหางยาวๆน่าจะได้ยังไม่นานมากนะครับ ถ้าตัวขนขี้เลขี้เลนี่ได้นานนะครับ แยกไปขึ้นเลยนะครับ พวกนี้ เอาไปอัดอาหารแป๊บเดียวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมานะครับผม มีนกคัดเสียงนะครับผม ขนบางตัวก็หลุดลุ่ยครับ ตีกันนะครับ จิกกันตอนกินข้าวนะครับ เพราะว่าอยู่กรงแคบๆนะครับนี่สวยๆหลายตัวนะครับ ทรงดีทุกตัวนะครับ ผมคัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมจับถอนปีกถอนอะไรดูหมึกดำดีทุกตัวเลยนะครับดำปื้อเลยนะครับ นะครับนี่ครับท่านใดสนใจนะครับผม สนใจก็ โทรมานะครับผม เนี่ยครับ ท่านใดอยากได้ห้าตัวสิบตัวทักมานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แบ่งกันไปเลี้ยงครับผม ผมก็ไม่กงขึ้นไม่พอนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจับเอาเดี๋ยวรอเหลือเลือก เอฟ ซี ครับผมถึงจะเอาขึ้นกรงนะครับผม ให้ เอฟ ซี ก่อนเลยนะครับ ผมก็จะจับ <laughs> ให้ไปเลยนะครับ ท่านใดเอาห้าตัวสิบตัวนะครับ นะครับไปเลี้ยงเอาไปถ้าสมมติว่าซื้อไปสัก ห้าตัวขึ้นสักสองตัวนี้ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จแต่ผมที่ผมคาดมานี่ผมว่าขึ้นแทบทุกตัวเพราะว่า หมึกปีกหมึกหางนี่ดำปื้อเลยครับถอนออกมานี่ดำ เป็น หมึกเลยนะครับไม่ใสนะครับถ้าใสไม่เอามาเลยนะครับผม เนี่ยครับดำทุกตัวถอนหางถอน ปีกดูแล้วนะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่ามีสามกุกหรือริวตันอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่านก มาบางตัวมันมาคูคูติดเลยนะครับผม เนี่ยครับ ท่านใดสนใจก็ ทักมาโทรมานะครับมีประมาณนี้นะครับสามสิบตัวได้นะครับ ผมเอาตัวขี้เหร่กว่าเขาขึ้นไว้ก็ แยกวันเดียวขันเลยนะครับ ตัวขี้เหร่กว่าเขานะครับ เขาตีมันจัดนะขนไม่ค่อยมีในในแบบคล้ายๆตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับขนแบบนี้ขันนะครับผม แยกออกไปขันเลยนะครับเพราะว่าบางตัวก็ อยู่เกือบปีนะครับผม นี่ขนไม่สวยเนี่ยนะครับ เจ็ดแปดเดือนนะครับนี่ตัวนี้ก็ทรงดีครับนี่ตัวขึ้นคอนมานี่นี่นี่ตัวนี้ นะครับผมหมดแต่เล็บหักครับเล็บหัก ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมคัดให้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมเดี๋ยวตัวมีตำหนิเดี๋ยวผมเอาไว้เองนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ติก็ เดี๋ยวแถมไปนะครับผม เนี่ยครับใช้ได้นะครับ เจ้าของเขาก็มาร์กไว้นะครับจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มาร์กก็รวมๆกันไว้นะครับทีนี้มันเยอะจัดนะครับต่อได้ทุกวันนะครับ อันนี้นะครับนกเชลย นกชำพร้อมชำนะครับพร้อมแยกกรงขึ้นกรงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับผมหรือแอดไลน์มาเบอร์โทรใต้คลิปนะครับผม บางท่านก็สั่งไปห้าตัวสิบตัวนะครับผมก็จัดให้นะครับ ชุดนี้เด็ดครับผมคัดเองกับมือนะครับถอน ปีกถอนหางคัดดูเลยตัวไหน ไม่ผ่านก็คือ ไม่เอามารวมนะครับไม่เอามาไว้แบ่ง เอฟ ซี นะครับเพราะว่าเอาไปก็ต้องลุ้นให้ได้ขึ้นนะครับ เออตัวนี้ก็ปากขอขอดีนะครับนี่นี่นี่ไอ้ปอกแดงนี่นะครับ หางไม่สวยนะครับแต่เหมือนจะเป็นปากคอขอนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้เลย เนี่ยครับ ปากงงดีนะครับ ไปก็แต่งถอนบวชเลยครับบวชได้เลย เนี่ยครับปากนะครับ อืมนกตอกรอส่ง เอฟ ซี กระจวดกันครับ เนี่ยครับดูครับ ของแท้นะครับ นี่เจ้า เสือเท่านะครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าขุนศึกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เก่าๆนะครับนกนาเอสุดยอดทุกตัวนะครับผม อยู่รุ่นอีกตัวรอส่งหลายตัวเลยครับวันนี้ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็รอรับนะครับ เดี๋ยวรถส่งเข้าโทรหา นะครับ เด็ดๆนะครับนี่ครับนกต่อ ใครต้องการนกต่อโทรมานะครับมี นะประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวดูชมนกเชลยกันต่อ นกชำนะครับ นกคัดเสียงนะครับเป็นรุ่นนั้นนะครับเสียงส่วนมากจะเป็นเสียงกลางๆอะครับ เสียงใหญ่ก็มีหลายตัวอยู่ไม่รู้ว่าตัวไหน นะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ ผมจัดมาให้แล้วนะครับคัดมานะครับผม เนี่ยครับเขาก็ใส่กรงเล็กๆไว้นะครับกรงละสิบตัวนะครับบางทีสิบกว่าตัวมันอัดกัน มานี่ผมทำกรงไว้ใหญ่หน่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครสนใจนกเชลย นะนกคัดนะครับ รับประกันน่าจะขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าถอน ถ้าไอ้หมึกดำๆนี่น่าจะขึ้นดีครับผมส่วนมากจะขึ้นนะครับ ถ้าไอ้ขาวๆปีกถอนออกมาแล้วขาวๆงอๆนี่ดิ้นครับไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวถ้าเหลือเลือก เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกรงไว้เดี๋ยวผมมีกรงอยู่หลายลูกอยู่นะครับผมหลายใบอยู่ เดี๋ยวรอเลือกรอเหลือเลือกก่อนนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับนกอายุกรงตั้งแต่ สามเดือนถึงหนึ่งปีนะครับอยู่ในนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็ทรงสวย นี่นะครับทรงปีกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวคัดไปครับผมอ่ะท่านใดสนใจก็โทรมาครับผมสวัสดีสวัสดีครับ